เขายังไม่เขายังไม่มีเก็บเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอนจากทาง ทางใต้บางคนก็กำหนดชื่อไม่ได้บางคนเรียกบอนช้างลากบางคนเรียก Xanthosoma อะไรก็ว่ากันก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราจะยกอันนี้ลงอันนี้ เดี๋ยวเราจะยกอันนี้ลงครับ เนี่ยเราได้ระบบรากแค่นี้พอละ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ต่อจากนี้ไปนะครับผมต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนดินในกระถางเลยนะครับผมตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนดินในกระถางนะครับ ดูครับดินนะครับเหี้ยๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังเวลาดินที่มันเหี้ยๆมากๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับต้นไม้นะครับผมต้นไม้มันต้องการดินที่ดีนะครับไม้มันต้องการดินที่ดีครับพี่ เพราะฉะนั้นผมจะ ตัดกระถางแม่งเลยนะครับ อืมจะรออะไรอยู่แล้ว นะครับ คำว่าต้นไม้นะครับฟังผมนะไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าแพงมันอยู่ที่ความพึงพอใจคนที่ชื่อการเวลาคนพิการเวลานี่เขาอาจจะมีแม่งบอลแม่งเต็มไปหมดแล้วเฮียแม่งมีบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวส้นตีนเฮียเยอะแยะตะแปะมากมายแต่เขาขาดไม่อยู่ต้นนี้ต้นเดียวสมมติอ่ะสายพันธุ์นี้สปีชีส์นี้กูยังไม่มีเขายังไงเขาก็ต้องหาเข้ามาในสวนของเขาให้ได้นะครับผมสะใจนะครับ ผมเวลาไม้นะครับมันมีราคาผมยิ่งรู้สึกว่านี่สิคุณค่าไอ้เหี้ยของต้นไม้มันต้องเป็นอย่างนี้สิวะนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่งมาขายเลลังถูก
ใส่น้ำไหมรดน้ำไหม
อ่ะลดลดน้ำลดน้ำไอ้ใช้เอามือกวักน้ำหยดเอาก็ได้ อ่า
แรงขนาดนี้เนาะ
อ่า เรียบร้อยครับสุดยอดฮะการเวลาแม่งเยี่ยมนิสัยแม่งเหมือนผมเลยไอ้เหี้ยกูไม่สนใจอ่ะใครจะบอกว่า อันนั้นแพงอันนี้ถูกไม่สนใจอ่ะผมกูชอบเท่านั้นเองถ้าเกิดกูชอบเข้ามากูจบเลยกูเอาราคาเท่าไหร่ผมไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนพอนะครับแล้วซื้อได้ผมซื้อนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรประมาณนั้นนะครับ อือหือ ใครอยากได้ ต้นแม่ต้นนี้ inbox หลังไมค์กับผมก็แล้วกันเสนอราคาให้ผมมานะครับ ใครอยากได้ต้นแม่ต้นนี้หลังไมค์มาหาผมก็แล้วกันแค่นี้นะครับแล้วผมจะใส่ดินในจินตนาการให้เต็มกระถางเลยขี้เกียจมานั่งไล่ราคาข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นพรรคพวกกันปั่นราคากันนะครับก็ถามพี่เขาทีแม่งรู้จักกูหรือเปล่าไม่มีหรอกไม่ได้รู้จักกันหรอกครับแต่เขาพอใจที่จะซื้อเขาพอใจซื้อในเครดิตผมอ่ะเออแค่นั้นแหละนะครับ อ่า แอดมินทักพี่การเวลาไปด้วยเด้อ โอเคแจ๋วครับสุดยอดคนจริงเว้ย นิสัยเหมือนกูเลย นะครับ วันก่อนเขาไปคุยเรื่องช้างนะครับก็เห็นเขาเล่นราคากันไล่ราคากันนะครับผมเคยคุยกับน้องเขาแล้วเมื่อก่อนนะครับ ต้นละแปดแสนที่ผมไปปิดอ่ะ นะครับเขาเคยคุยว่าเขาจะขายต้นเนี้ยประมาณเขาอยากขายหนึ่งเอ็ม นะครับเขาอยากขายล้านหนึ่ง นะครับช่วงเวลานั้นนะครับเขาอยากขายต้นนี้ล้านหนึ่ง นะครับเขาอยากขายล้านหนึ่ง ตอนนั้นผมก็เลยไปได้ต้นต้นต้นระดับรองลงมานะครับ ล้านหนึ่งอ่ะใครจะว่ากูบ้าก็บ้าก็แล้วแต่นะครับตอนนั้นเขาขายล้านหนึ่งตอนนั้นราคามันยังจะไปต่อมันจะแรงต่อเลยนะตอนนั้นนะนะครับ ผมก็เลยเอาอีกต้นหนึ่งเข้ามาก่อนมาลื้อไข่นะครับนะครับนะเอาอีกต้นหนึ่งแม่งมาลื้อไข่โอ้โหแม่งได้ตังบานเลยจากน้องคนนี้นะครับ
พี่บอยเหยียบไปหน่อยดีกว่าจะหล่นแล้ว
หืม เออ
เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวหน้าขาว
เออ ที่พายแล้วไอ้เหี้ยแม่งหงายขึ้นมานะครับหัวนอกพื้นแล้วก็เป็นอัมพาตขึ้นมานะครับเรียบร้อยเลยแล้วถ้าเกิดว่าตัวเรามีตัวตนนะครับเราทำความเข้าใจกับคนที่ซื้อได้ว่าไม้มันเป็นไม้ที่มีมูลค่าแล้วก็มันหายากนะครับพี่ก็แทบจะไม่ต้องกลัวเลยครับว่านะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะขายต้นไม้ของพี่ไม่ได้นะครับ ขอให้มีจุดยืนแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปตื้อไม่ต้องไปง้อขายหรอกครับต้นไม้เชื่อผมดิ ไม่ต้องไปตื้อไม่ต้องไปง้อ คนที่เขารู้นะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์หายากเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเอง บางคนที่เลี้ยงต้นไม้เขาศึกษาต้นไม้แม่งเขารู้หมดแหละนะครับไม่ใช่ใครมันจะมาหลอกจกตาเขาง่ายวะถูกไหม คนที่ซื้อต้นไม้แม่งระดับสามหมื่นห้าหมื่นแปดหมื่นแสนล้านพวกนี้เขาศึกษามาเยอะกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะรื้อนะครับรื้อระบบรากของเขาไปเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะรื้อแม่งหมดเลยทีนี้แอนดี้เอาถังสีเขียวอะ มาตั้งข้างบนนี่เลย พี่จะรื้อดินเพราะว่ามันไอตัวนี้มันมีไข่นะ อืม ครับผมก็จะรื้อไปด้วยครับแล้วก็จะเอา อือหือ ดินนี่สนุกเลยนะครับ สนุกมือกูเลยนะครับดินเนี่ย อ่าค่อยๆครับผมก็จะค่อยๆรื้อเอาระบบรากของเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ไม้แบบนี้เขามี เขามีไข่ด้วยนะครับ มีไข่มีไหลด้วยครับ อีกหน่อยคุณไม่ต้องกลัวนะครับไม้มาอยู่กับสวนผมเนี่ยมันจะมีมูลค่ามันมีราคาหมดแล้วครับมันเหมือนงานศิลปะครับพี่ ใครจะไปซื้อที่อื่นที่ไหนโน่นนี่นั่นจะราคายังไงก็แล้วแต่นั่นคือคุณสร้างตลาดนัดกันขึ้นมาแต่ในเพจของผมนะครับนี่มันคือเรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆอันนี้มันเป็นเรื่องของ character character นะครับมันเป็นเรื่องของทุกอย่างเนี่ยมันมันผสมมวลรวมกันนะครับแล้วมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตลาดนัดนะครับมาขายหมูขายไก่กันนะบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทกิโลยี่สิบร้อยสองร้อยไม่ใช่นะครับคุณโชคดีแล้วนะครับที่เราได้มาอยู่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับในเพจของพวกเรานะครับสุดยอดนะครับ สาเหตุที่ผมต้องรื้อระบบ รากของเขาใหม่ก็เพราะว่า ไม้นะครับในความเป็นจริงแล้วไม้ต้นนี้เนี่ยมันสมควรที่จะอยู่ในดินที่ เอ่อเขาเรียกว่ามี เขาเรียกมีการถ่ายเทของระบบอากาศดีนะครับแล้วก็มีธาตุอาหารที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องรื้อรากทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะต้อง เปลี่ยนระบบของดินทั้งหมดให้เขาเนี่ยครับผมมีความจำเป็นต้องทำเพราะผมอยากจะให้ไม้ต้นนี้นะครับมันโต แล้วคุณก็คอยดูนะครับหลังจากที่ไม้ต้นนี้นะครับมาลงดินในจินตนาการของผมแล้วนะครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับไม้ต้นนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อดีของต้นไม้ต้นนี้ก็คืออย่างดีที่เขามีระบบรากนะครับรากฝอยในการหาอาหารเยอะมากพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากครับว่าเขาจะไปได้ไกลไหมยังไงก็โอกาสที่ไปต่อได้สูงครับเพราะว่าระบบรากของเขาดี ระบบรากของเขาเยอะนะครับ ฉีดน้ำนะครับ เราจะต้องสร้างปรากฏการณ์ครับเราจะต้องเป็นผู้นำเทรนด์นะครับเราจะไม่ใช่เป็นผู้ตามใครว่าถูกก็ว่าถูกใครว่าแพงก็ว่าแพงไม่สนใจครับ นะครับเราจะขายรูปนะครับงานศิลปะของเรานะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอารูปของคนบ้านนั้นคนเมืองนี้มาเปรียบเทียบนะครับเราต้องสร้างตัวตนให้กับเราครับเราจะต้องมีตัวตนของเรานะครับเราต้องมั่นใจในตัวเรา นะครับว่าสิ่งที่เรามีนะครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมี story เฉพาะแค่เรื่องราวนะครับหรือ story ที่ผมพูดถึงเนี่ยแม่งก็โคตรมีมูลค่ามากมายมหาศาลแล้วนะครับ อ่าเนื่องจากว่าระบบรากยึดกับ ดินเหนียวข้างล่างแบบยึด แน่นมากเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากจะเสี่ยงมากไปกว่านี้นะครับก็เลยจะให้รากฝอยที่เรารื้อออกมาได้จากข้างนอกนะครับก็กินระบบดินของเราแล้วก็ให้ดินเหนียวที่มันยึดติดอยู่กับใต้กระถางรวมทั้งไส้เดือนไอ้เหี้ยตัวนี้ด้วยอือหือมึงก็ นะ ออกมาก่อน นะครับ นะ คุณรู้ไหมว่าบอนสายพันธุ์เนี้ย แม้แต่ อาจารย์บางท่านนะครับอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังจริงๆเขายังไม่เขายังไม่เขายังไม่มีเก็บเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นบอนจากทาง ทางใต้บางคนก็กำหนดชื่อไม่ได้บางคนเรียกบอนช้างลากบางคนเรียก Xanthosoma อะไรก็ว่ากันก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราจะยกอันนี้ลงอันนี้ เดี๋ยวเราจะยกอันนี้ลงครับ เนี่ยเราได้ระบบรากแค่นี้พอละ ครับ แล้วเราก็ใช้ แบบเดิมครับในแบบที่เราเคยปลูกนะครับอ้าวทีนี้อันนี้ก็ยกตัวนั้นมาพี่ปอดช่วยอันนี้ยกขึ้นมาหน่อย อ่า ผมจะปั้นชีวิตต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาใหม่นะครับในวัสดุปลูกอันนี้ตรงนี้ก็ได้เออ ครับในวัสดุปลูกใหม่ คุณเห็นไหมครับ ดินในจินตนาการของผมเนี่ยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้กรองเอาเศษ ใบไม้ที่เป็นหยาบๆออกนะครับ มันจะร่วนมันจะ ซุยนะครับดินของผมเนี่ยนะครับมันจะร่วนมันจะซุยมาก มันจะไม่ได้อุ้มน้ำมากเกินกว่าขอบเขตของต้นไม้ต้องการนะครับ นะครับนี่เห็นไหมฮะไตรโคเดอร์มาเมื่อกี้เนี่ย ครับ
เม็ดอะไรดำๆอะพี่
เม็ดอะไรไม่รู้มันอาจจะเป็นดินที่อยู่ใต้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งทางใต้นะ
อ๋อ
เออแล้วก็ระบบรากมันไปยึดไปติดไว้แล้ว อ่าเห็นไหม นะครับทีนี้ระบบรากของเขาก็ นะครับถูกจัดเรียงแล้วก็วางไปตามสัดส่วนนะครับของไม้คุณต้องดู เรื่องของต้นให้มันดีๆนะครับเนี่ยคุณต้องดูว่า องศาระดับ ใบใหม่นะครับคุณต้องคาดคะเนว่าใบใหม่ออกมามันจะมันมีจะมันจะมีความ balance กับต้นของเขาขนาดไหนเห็นไหม นะครับเห็นไหมผมไม่ได้วัดกับใบนี้นะครับผมมาวัดกับใบเนี่ยหลอดนี้เลยเพราะว่าหลอดนี้นะครับจะเป็นหลอดล่าสุดแล้วจะมีหลอดใหม่แทงออกมานะครับ เนี่ยไตรโคเดอร์มามาเลยครับ ผมต้องการจะ ใช้เชื้อราดีให้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเขา ถ้าเขานะครับ ขยายเชื้อขึ้นมาเขาก็จะคุมระบบรากเลย ทีนี้ถามว่าเชื้อราจะมาทำอะไรกับต้นไม้ต้นนี้มันก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ ก็ยากครับที่จะทำอะไรกับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่เหลือก็มาดู มาควบคุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ อย่างเช่นเรื่องหนอนเรื่องแมลงอะไรต่างๆนานาพวกนี้ที่จะมาทำร้ายเขา ครับ ช่วงแรกก็เราต้องพักเขาให้อยู่ใน มุมที่ ถึงไม่อบก็ให้อยู่ในที่ที่มีความชื้นได้นะครับ นะครับมีแสงแดดผ่านลำไรให้ตัวเขาได้มีความชื้นได้พักตัวเหมือนกับอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในห้องแอร์ดีๆ นะครับได้นอนแบบนิ่งๆอะไรประมาณนี้ครับถ้าเปรียบเทียบกับคนนะ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนั้นครับอย่าไปตากแดดไปเจอแดดเลยก็เรียบร้อยนะครับคายน้ำเลยนะครับ คายน้ำเอาตัวรอดเลยนะครับ บางที ไม่ใช่แค่คายน้ำนะครับผมคายวิญญาณตัวเองบอกตายห่าไปเลยนะฮะ อืม นี่ครับระบบ น้ำระบบดิน นะครับดีระบบรากกันนะเวลากดอ่ากดจากด้านนอกเข้ามานะครับเวลากดก็กดจากด้านนอกเข้ามาถ้าอยากจะให้ดินมันเซ็ตตัวนะครับเราก็กดจากด้านนอกเข้ามาทีนี้ นะครับ ก็ลดน้ำครับ นะคุณ ลดเอา เศษที่อยู่ตรงร่องนี้ออกก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ เอาเศษที่อยู่ตรงตรงร่องข้างๆก็ออกก่อน เสร็จเรียบร้อยก็ ค่อยๆลดน้ำเลยครับ วันนี้เลอะหน่อยนะตรงหน้าบ้านหน้าบ้านเลอะตลอดนะครับช่วงนี้
เลอะทุกวัน
อ่าช่วงนี้หน้าบ้านเลอะตลอดครับเลอะทุกวันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้เลอะทุกวัน เลอะที่แฟดปลาทองอ่ะไม่ใช่คนละเรื่อง นะครับ เนื่องจากไม้ประเภทนี้จริงๆแล้วเขาก็ชอบน้ำเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้เขาแฉะได้นะครับตัวนี้ก็จะแฉะได้อยู่นะครับแต่สังเกตว่าเวลาเขาอยู่บน